พ่อมาเร็วสิพ่อเร็วมาเร็ว เดี๋ยวพ่อมันมีอยู่แล้วก็ต้องเดิน พ่อจะมาถึงยานแล้ว
เหรอ
ถ้าเข้ายานตรงนี้ ก็ได้ว่าเข้าตรงนี้ใครอยู่เป็นแฟนตรงนี้แล้ว ถ้าทางหน่อย ถ้าทางก่อนพ่อจะเอาพิซซ่าอะไร
เอาพิซซ่าหน้าปลาร้า
ถ้าหนูได้เรียนหนูได้ไปอบแล้ว
เอาไปอบแล้วเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวพ่อรอก่อน
เออเอาสุกๆนะเอาใหญ่ๆเลย
เสร็จแล้วพ่อดู
ไหน
ง่ายเลย
เหรอ
กลายเป็นสีทองเลยพ่อ
กลายเป็นสีทองเลยเหรอ
ถ้ายังดูสิ
ไหน
หอมไหม
หอมมากเลย
พ่อหยิบมาเลย
อร่อยอืมอร่อย
พ่อดูเสียงหนูเรือพ่อดูเรือฝั่งนู้น
มี อุ้ยมีเรือด้วยเหรอ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพ่อหนาว ให้ ค่ะ อย่าให้เห็นน้ำมีที่น้ำเติมตรงนี้ด้วย
เหรอ
น้ำให้กับน้ำย้อยพ่อจะ ไหน
เอาอันนั้นแหละ
พ่อน้ำผลไม้กับ พ่อน้ำผลไม้ไม่มีด้วย
เธออย่าออกไปไกลสิฉันมันลึก เข้ามาหน่อย
เพื่อนยังไม่มี
ขาเธอถึงพื้นปะน่ะ
มันไม่ถึงอ่ะ
เธอไม่ถึงก็ว่ายเข้ามาสิ
มันไม่เป็นไม่ติด
เอาตีขาตีขาเข้ามาเลย เออตีขาเข้ามาตีขาแล้วตีแขนเข้ามาเลยเออทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละเอาว่ายเข้ามาตีแขนเข้ามา
พ่อดูเรือไปแล้ว
เรือมาอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้หนูว่า พ่ออยากเล่นไงอยาก พ่ออยู่ตรงไหน ไม่พ่อจะได้มาถึง พ่อจะเดินหนีหนู พ่อยายอยู่ตรงนี้ นั่นอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยใกล้ๆพ่อเนี่ย
เหรอ
ใกล้ๆพ่อบ้านเนี่ย
อู้นู่น
ไม่ไหวแล้ว อายุ คนนี้ก็มาเหมือนกัน
เหรอ
พ่อดู พ่อเดี๋ยวพ่อจะกินพิซซ่าอีกไหม
เธอก็เข้ามาก่อนสิมันลึกแล้วลูก
ทำไมพ่อต้องไปไกลๆอีกแล้วเนี่ย
น่ะน่ะดูเพื่อนเขายังเล่นอยู่ตรงนู้นเลยเห็นไหมน่ะ
ถ้าหนูไปหน่อย
มาดิ อ่ะ
ชับ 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 ฮ่าหนูไม่เอา
ไปนั่งเล่นทรายดีกว่าปะ ขาถึงพื้นแล้วมั้ง
ค่ะ ถ้าเห็นเต็มหรือยังเนี่ย
ไปดูสิปะไปดูดิปะ
น่าจะเต็มแล้ว
เออไปดูดิปะ
ว้า มือหนูเหี่ยวแล้วเนี่ย
เออพอแล้วมั้งเหี่ยวแล้วอ่ะ
พ่อด้วย
ใช่พ่อก็เหี่ยว
ฮะเขาดูว่ายน้ำแบบนี้เป็นไหมเขาดู เนี่ยว่ายน้ำแบบนี้เป็นไหม
เออ ใช่ใช่ว่าอย่างนั้นแหละ
ว่ายเป็นไหม ว่ายเป็นไหมพ่อ
ไปเร็วแท็บเล็ตเต็มแล้วไป มาเร็ว ขาเปิดค่อยล้างแล้วไปล้างข้างบนได้ไป
คือว่าพ่อพาหนูไปหน่อย
มาเร็วขึ้นไปล้างข้างบนได้ข้างบนมีน้ำอยู่มา
มีคนเป็นผู้ชายอะไรเนี่ย
ให้พ่ออุ้มเหรอ
เฮ้ย
โว้
เดี๋ยว เฮ้ยพูด